ละค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า attribute หรือว่าคุณสมบัตินะคะของผู้นำในด้านกีฬาเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะคะหัวข้อของเราก็ชื่อว่า attribute required นะคะคำว่า required ก็คือที่ต้องการหรือว่าที่จำเป็นนั่นเองนะคะ อยากจะเป็นโค้ชอยากจะเป็นผู้นำกีฬา อันดับแรกเลยต้องมี knowledge นะคะ knowledge ก็หมายถึงความรู้นั่นเองนะคะ ความรู้ในด้านของกีฬา ความรู้ในด้านของการดูแลรักษาเวลาบาดเจ็บ ความรู้เรื่องของสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาอะไรเงี้ย รวมถึงด้านภาษาวัฒนธรรมอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ต่อไปนะคะคือ ability to structure activities นะคะคำว่า ability แปลว่าความสามารถถูกไหมคะคำว่า structure เราเคยเจอ structure มาแล้วเนาะหมายถึงโครงสร้างใช่ไหมคะ structure ในที่นี้มันเป็นคำกริยาหมายถึงการวางโครงสร้างนั่นเอง การวางแผนก็ได้นะคะ ก็คือความสามารถที่จะวางแผนกิจกรรมนั่นเองนะคะ ก็คือเรารู้ว่าเราจะต้องเริ่มจากอะไรไปอะไรนะ อย่างเช่นเริ่มก็ต้องมี warm up ใช่ไหม warm up เสร็จปุ๊บอ่ะ set station ขึ้นมา หรือว่าเซตเกมขึ้นมาให้เราเล่น เขาจะต้องรู้ว่าเราเริ่มจากเกมไหนไปเกมไหนทำยังไงมันถึงจะเป็นการพัฒนาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ทำลายกล้ามเนื้อไม่ทำให้แบบเกิดอาการบาดเจ็บใช่ไหมคะ สุดท้ายก็ต้องมี warm up ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็ต้องรู้ถูกไหมนะ อันต่อไป ability to set targets นะคะ set target ก็คือตั้งเป้าหมายนั่นเองนะ ความสามารถในการตั้งเป้าหมาย โค้ชที่ดีจะต้องทำให้ผู้เล่น สามารถที่จะมองเห็นได้ว่าในอนาคตของตัวเองเนี่ย มันจะพาไปถึงจุดไหน เวลาเราเล่นกีฬาเนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นเฉยๆ หรือว่าแหมเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆ แล้วเนี่ยการเล่นกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องตั้งเป้าหมายเหมือนกับการใช้ชีวิตหรือการเรียนหนังสือนั่นแหละนะคะ ตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้องทำแบบนี้ให้ได้ ภายใน 1 เดือนต้องทำแบบนี้ให้ได้ ภายในอีกปี 3 ปี 2 ปี 4 ปีอะไรก็ว่าไปต้องทำแบบนี้ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชที่ดีเนี่ยจะต้องช่วยผู้เล่นนะคะในการที่จะ set target นะก็คือตั้งเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองนะอ่ะต่อไปอันนี้สำคัญ effective use of language นะคะ use of ก็คือการใช้ใช่ไหม use แปลว่าใช้ effective ก็คืออย่างมีประสิทธิภาพนะเราเคยเจอคำนี้แล้วเนาะ effective use of language language ก็คือภาษานั่นเอง คือจะต้องมีทักษะในการใช้ภาษาที่ effective อะคือได้ผลอะคือไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสั่งให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่การออกคำสั่งเนี่ยจะต้องเคลียร์ด้วยคำสั่งต้องชัดเจนบอกเราแล้วเข้าใจว่าเราต้องทำยังไงใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่เข้าใจทำยังไงเขาถึงจะทำให้เราเข้าใจได้ เขาก็จะต้องมีต้องรู้ trick รู้แนวในการที่จะทำให้เราเข้าใจใช่ไหมคะ รวมถึงจะต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยภาษาแบบไหนควรจะใช้ในเวลาไหนอะไรประมาณนี้นะคะ น้ำเสียงควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะอ่ะติ๊กผ่านต่อไปนะคะ ability to evaluate performance นะคะ ก็คือความสามารถในการที่จะ evaluate evaluate แปลว่าประเมินนะคะ ความสามารถที่จะประเมินสมรรถภาพหรือเขาเรียกอะไรประสิทธิภาพในการเล่นนะคะ performance ก็คือการเล่นกีฬาของเรานี่แหละนะ ก็เป็นโค้ชเนี่ยจะต้องดูออกว่าคนไหนเล่นดีไม่ดี คนไหนต้องพัฒนาตรงไหนปรับปรุงตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดไป communication skills นะคะ communication ก็คือการสื่อสารนั่นเองนะคะ ก็คือทักษะในการสื่อสารนะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 อย่างเนาะ verbal non-verbal แล้วก็ listening เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะของแต่ละข้อในสไลด์ต่อๆไปนะ ตอนนี้อธิบายคร่าวๆก่อน verbal หมายถึงที่ใช้คำพูดนะคะ การสื่อสารโดยใช้คำพูด non verbal ก็คือไม่ใช้คำพูดนะคะ listening ก็คือการฟังนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ และสุดท้ายค่ะ organization skills นะ organization skill ก็คือทักษะในเรื่องของการจัดระเบียบจัดลำดับนะคะ จัดวางนะในสิ่งต่างๆนะ ตั้งแต่อะไรจัดวางว่าเราจะวางแผนการซ้อมยังไงนะคะซ้อมตอนไหนเวลาไหนใช่ไหมคะ รวมถึงอ่ะอันนี้เขายกตัวอย่างเป็น equipment equipment ก็คืออุปกรณ์นะคะ การจัดวางอุปกรณ์ต้องวางยังไงนะคะ เอาละนี่คือสิ่งที่ผู้นำกีฬาควรจะต้องมี เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันต่อๆไปนะคะ ในคลิปต่อไปว่าเออเนี่ยไอ้ attributes ที่ว่าเนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรบ้าง อ้าวอย่าลืมติดตามนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ